Mahngarden สวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่ใช่บ๊ายบายสวัสดีตอนบ่ายๆของวันอาทิตย์นะครับวันนี้โอ้โหแดดดีมากนะครับ นี่แดดดีเราก็เลยถือโอกาสนี้รดน้ำน้องช้างนะครับน้องหูช้างด่างขาวด่างเหลืองที่สวนของเรานะครับสวน Mahngarden นี่วันนี้จะพามาชมต้นแม่ <laughs> ต้นแม่นี้ หน่อมาเริ่มมาเต็มอีกแล้วครับอันนี้รอบที่สองแล้วครับ นี่ สวยๆ นี่ ต้นเริ่มต้นก็โอเคแล้วนะตั้งลำได้แล้วเพราะว่าลงมาประมาณเกือบเดือนละต้นนี้นะครับหน่อชุดที่สองเริ่มออกแล้วครับนี่แบบนี้เลยนี่ใบด่างมาแต่ว่าใบหลอดใหม่นี่เขียวด่างกระจายสวยเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะถ้าใบด่างใบขาวแบบนี้มาแน่นอนเนี่ยครับ นี่ อยากให้มาดูต้นนี้ครับนี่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  อันนี้ต้นแม่สาวของเราต้นนี้ น่าจะยังไม่เคยแยกหน่อนะครับเป็นสาวแรกรุ่นดูค่ะดูใบนี้ <laughs> ขาวมากครับผมแต่สวยมากนะครับอันนี้ชอบส่วนตัวแต่อยากให้ดูใบนี้ครับทางกล้องต้องมาทางนี้แล้วล่ะโอ้โหดูความดูความด่างของใบนี้อ่า อ่ามือบัง เห็นไหมครับนี่ครับสวยมากนี่ครับโอ้โหต้นนี้ ก้านด่างใบด่างสวยมากนี่ต้นแม่ออก ไม่วากิวต้นนี้ออกส่วนใหญ่จะฮาร์ฟนะครับด่างฮาร์ฟนะครับ เออเดี๋ยวพามาดู เรื่อยๆวันนี้ก็จะลดน้ำอันนี้หลายหน่อโอ้ต้นนี้ก็สวย นี่ครับนี่ครับ นี่ต้องต้องดูทางนี้ดูทางนี้นี่นี่นี่อ้อมไปเลย นี่ โอ้ดูใบนี้เลยนี่ครับหืม ลายทหารสวยมาก นี่ครับใบแรก half half ครึ่งแต่ว่าใบสองมานี่แบบสวยเลยจริงๆผมก็ชอบ half นะผมว่ามันเด่นดีเนี่ยครับอันนี้เราก็เริ่มมาละต้นแม่สวย เดี๋ยวนะขอลดต้นฝั่งนี้ก่อน ต้นนี้ก็สวยนะครับเนี่ยต้นนี้เพิ่งต้นนี้ลงตอนเล็กๆนี่อันนี้ลงตอนเล็กๆตั้งแม่กำลังสวยอันนี้อยู่ในวัย กำลังจะเป็นสาวนะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงประถมปลาย <laughs> นี่ครับต้น อิ่มมากแน่นมากด่างดีครับโคนด่างดี ต้นแม่แบบนี้เราก็ลงไว้นี่นี่แบบนี้แบบนี้คือด่างไม่เยอะนี่ครับ แต่อันนี้รับประกันว่าลูกสวยแน่นอนเดี๋ยวต้องรอดูนะ รอดูความสวยของลูกเพราะว่าแม่แบบนี้คือลูกสวยเลยนะครับผม โอ้ดูดิทั้งเหลือง ดูใบใบล่าสุดสเตียสุดๆนี่ สวยมากครับนี่ โอ้ย อ่ะมาดูต้นนี้โอ้โหต้นนี้ปฐมหกเช่นเดียวกัน มาดูโคนต้นฝั่งนี้เลยนี่โคนต้นฝั่งนี้ต้องอ้อมไปถ่ายละ <laughs> โคนต้นฝั่งนี้คือสวยคือด่างดีมากครับผม นี่นี่เห็นบอ นี่อันนี้ก็ใบ อันนี้ก็มีทั้งเอ่อขาวเลยแล้วก็ ฮาร์ฟหน่อยฮาร์ฟแบบนี้ครับผมชอบแม่แม่แบบนี้เพราะว่า ลูกออกมาสวยมากเหมือนต้นที่เราให้ดูเมื่อกี้ นอกจากสเตียแล้วแบบนี้ก็คือสวยเลย อันนี้เราลดน้ำนี่เราก็ลดเต็มที่เลยนะครับนี่ครับ ลดจุกๆน้ำประปาเรานี่แหละไม่ใช่น้ำอะไร อืมลดทุกวันไหมทุกวัน บางวันเช้าเย็นนะครับ น้องช้างของเราชอบน้ำอันนี้ช้างเหลือง เหลืองก็ชอบขาวก็รัก อันไหนราคาดีก็รักหมด <laughs> นี่ครับอันนี้เห็นไหมเริ่มตั้งลำได้แล้วเราก็เริ่มเราก็ลง ตัวไหนที่ยังไม่ตั้งลำก็จะเป็นแบบนั้น <laughs> อันนั้นคืออุบิเหตุนิดหน่อยครับแต่เดี๋ยวรอดูเลยรับรองสวยแน่นอนตัวนั้นหูช้างด่างเหลืองครับผมเนี่ยแบบต้นเล็กๆแบบนี้เราก็ลงเลยนะ เนี่ยเราลงไว้เลยเพราะว่านี่ตั้งท้องแล้วเดี๋ยวออกออกใบออกหลอดแล้วลายแบบนี้สวยครับ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูต้นนี้จะสเตียสวยเหมือนต้นเมื่อกี้ วิธีดูช้างเหลืองไม่ได้ดูยากเลยดูนี่แหละ ดูใบแรกใบสองแล้วก็ดูก้านก้านลายช้างขาวก็ดูก้านแบบนี้ครับเนี่ยก้านตรงเนี้ย เออไม่ต้องกลัวถ้าก้านลายเนี่ยใบสวยแน่นอนนะครับ มามาดูลูกช้างขาวอันนี้เพิ่งลงไปสักประมาณ จะถึงสองสัปดาห์ไหมไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ นี่ครับ ต้นนี้คือ ก้านดีมากเนี่ย ยังไม่อวบเท่าไหร่เพราะว่ายังเป็นรุ่นสาวได้เห็นไหมก้านด่างดีแบบนี้มากครับผมต้นนี้คือจะเป็นแม่พันธุ์ที่ดีต้นหนึ่ง แต่ใบอ่ะมันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ต้องรอก่อน ต้องรอก่อนในจุดนี้เพราะว่าถ้าก้านดีแบบนี้ก็ยังรับประกันเหมือนเดิมว่าใบสวยแน่นอนแล้วก็ทรงน่าจะสวยครับเพราะว่าเด้งเลย นี่อันนี้ต้นนี้มาต้นนี้เป็นแม่ลูกกันต้นนี้ต้นแม่ นะต้นนี้ต้นแม่อันนี้ต้นลูกเนี่ยครับ กอเดียวกันเห็นไหมความเด้งแม่กับลูกโตเท่ากันเลยอันนี้ได้มาเหมือน เป็นแฝดจริงๆไม่ใช่นะครับต้นนี้เป็นหน่อของต้นเมื่อกี้ มีคนถามมีพี่ๆถาม ดินใส่อะไรบ้างเนี่ยครับมะพร้าวสับ แล้วก็ดินใบก้ามปู แค่นี้เลยอัตราส่วนพี่ใส่ไปเลยนะครึ่งครึ่ง เนี่ย มีแค่นี้ นี่ครับ ดีๆเลยร่วนๆเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าโปร่งๆเนี่ยโปร่งๆนะครับ นี่มาดูต้นทีเด็ด มาดูต้น ลูกรักของสวนของเราของหมาน การ์เด้นนะครับ ให้ดูใบนี้นี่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 อันนี้ต้นแม่สวยอยู่แล้วแต่ต้นลูกดูดิดูใบ ได้ฮาร์ปมาแล้วครับ ฮาร์ปใหญ่แต่ว่าความฮาร์ปตรงนี้ผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่อยากให้ดูตรงนี้โอ้โหด่างดีมากใบที่ใบที่สามที่เป็นหลอดอยู่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบบ เออเบอร์นี้เลย เบอร์เบอร์แบบนี้แต่น่าจะด่างกว่านี้เนี่ยครับ เออฝั่งนี้ก็สวยนะมาดูฝั่งนี้ครับนี่มีไข่ด้วย นี่ครับ ต้นนี้แยกแยกไปต้นหนึ่งใช่ไหมเออ อันนี้เพิ่งแยกไปต้นหนึ่งเดี๋ยวไปดูต้นลูกของเขานะครับสวยมาก อ่า ตอนนี้เรามีช้างเหลืองจำหน่ายนะครับสองต้น อันนี้คือไซส์ใหญ่มากนะครับ นี่ สองต้นนี้คือต้นใหญ่เลยนะครับชำประมาณสิบวันแล้วเพราะงั้นเนี่ยรากเดินดีแล้วต้นนี้คือสเตียสวยมาก โอ้ อ้าวรากยังไม่แทงแต่ต้นนี้มีหน่อแล้วด้วยอันนี้คือใบของเขานะครับดูความใหญ่ เออ ต้นนี้เรา ไปที่ต้นละ ห้าร้อยห้าสิบรวมจัดส่งนะครับต้นละต้นนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบต้นนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบนะรวมจัดส่งนะ เนี่ยครับสองต้นใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวลงเบอร์ไว้ให้สวยมาก เออจริงๆถ้าแนะนำได้ก็ผมแนะนำทั้งสองต้นแหละเพราะว่าอย่างต้นนี้ก็มีหน่อดูหน่อหนึ่งสองและที่ที่ก็สองแล้วเนี่ยใหญ่มากแล้วด่างแบบนี้ก็คือสวยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือด่างสเตียสวยมากทีแรกจะจับตั้งแม่แต่ว่าท่อไม่พอแหละนะครับก็จะปล่อยให้เพื่อนๆไป เลี้ยงต่อห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับต้นละนะครับผมสนใจก็ทักมาได้เลยนะ อ่ะมาดูความงามของน้องต่อ ขายของด้วยความงามด้วยโอ้อันนี้หน่อมาเยอะแล้วอันนี้คือเราจะตั้งแม่หมดเลยนะครับเรายังไม่ได้จำหน่ายนะเพราะงั้นช้างขาวอย่าเพิ่งถามกันมาเด้อ ช้างขาวอย่าเพิ่งถามกันมาเพราะว่าพวกเนี้ยคือจะเนี่ยครับจะลงท่อไว้ตรงนี้ไว้หมดเลยนะครับผม ลงช้างขาวไว้หมดเลยเพราะช้างเหลืองเยอะแล้วต้นแม่เยอะแล้วนะครับเพราะงั้นอย่าเพิ่งถามกันมานะยังไม่มีเด้อ นอกจากตระกูล อะโลคาเซียช้างเราก็ยังมีเป็นต้นแม่นะครับอันนี้อุบไว้ก่อน สวยสวยเลยแหละ นี่สวยไหมครับสวยมากบรรณาไทยครับ บรรณาไทย นี่ สวยมากบรรณาไทย นี่นี่เมื่อกี้เราบอกเมื่อต้นต้นแม่สวยๆเมื่อกี้ได้ลูกต้นนี้แล้วครับนี่ อันนี้จับมาชำแล้วได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ดูลูกเขาสิ เนี่ยต้นนั้นแหละ เนี่ยดูลูกเขาเลยสวยมาก ตั้งลำแล้วหลอดกำลังมานี่ครับก้านด่างดีมากต้น ต้นนี้ก็สวย ต้นนี้คือชอบเลยแหละ จริงๆซื้อ ซื้อต้นแม่ก็เพราะอยากได้ลูกต้นนี้นะ พอสมแบบว่าสวยแบบ ชอบเลย ชอบสีใบครับผม ใบเหมือนมันแบบด่างกลับอะ แต่มันแปลกอะเนาะก็เลยชอบนะครับ แบบนี้น่าจะโอเค อันนี้อันนี้ก็ช้างขาวเบบีนะ นี่ต้นเล็กๆอันนี้ได้มาจาก เอ่อลูกลูกต้นไข่นะครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็เตรียมดินไว้แล้วด้วยเนี่ยอันนี้คือรดไว้วันสองวันแล้วนะเอ้ยรดไว้สามวันแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับเราเตรียมดินเสร็จแล้วก็รดน้ำรดน้ำเดี๋ยวเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ที่เห็นด้านหลังนี่ก็คือยังไม่โตนะครับมีโตบ้างบางต้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลงต้นแม่ตั้งไว้ให้หมดเลยนะครับจะได้สวยๆอีกสักประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยจะได้แบบ เออ ถ่ายรูปสวยเลยนะครับสำหรับวันนี้ใครยังไม่ได้รดน้ำน้องหูช้างอะโลคาเซียโคโลคาเซียหรือต้นไม้ชนิดที่ปลูกไว้อื่นๆนะครับให้รีบไปรดเลยเพราะว่าแดดดีมากนี่ดำแล้ว วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย